สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟ้าไข่รถมือสองนะ ในวันนี้ฟ้ามาอยู่ที่สาขาไอ้ขวาไฟค่ะฟ้ามาอยู่ที่โรงสามนะเป็นโรงเก็บรถที่เข้ามาใหม่นะ วันนี้อีกเช่นเคยนะฟ้ามีรถสวยๆมา spoil มาให้ได้ดูมาให้ได้ชมกันอีกแล้วนะ กับน้องคันนี้เลย Toyota Yaris Ativ 1.2 Sport คันนี้จะได้ปี 2021 เลขไมล์อย่างแจ่มว้าวมากเลยเลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะ โอ้ระยะการใช้งานคันนี้นะคะ น้อยมากๆเลยทีเดียวนะ มาดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ ฝั่งประตูของเขานะคะ จะมาในรูปแบบของพลาสติกแบบนี้นะคะ สวยสวยสวยนะคะ สีดำเรียบเงาแบบนี้เลยซื้อไปใช้งานนะคะ เทียบมือหนึ่งได้เลยนะแล้วก็นะ พวงมาลัยของเขาจะมาในรูปแบบของ multifunction แบบนี้เลยนะสามก้านสวยๆแบบนี้เรียบเงา หุ้มด้วยหนังแบบนี้นะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะมาดูในส่วนของคอนโซลหน้าคันนี้กันเลยนะ เรียบเงาเช่นกันนะคะ ไม่มีริ้วรอยใดๆเลยริ้วรอยต่างๆนานาไม่มีให้เห็นเลยนะ แล้วก็หน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะคะ น้องคันนี้สวยงามแบบนี้เลยนะ เกียร์ออโต้นะคะสำหรับน้องคันนี้แล้วก็นะ เบาะนะคะ จะมาในรูปแบบของเบาะหนังนะ จะเป็นเบาะหนังสีดำเรียบเงาแบบนี้เลยนะโอ้ลวดลายสวยงามมากๆเลยนะคะ เรียบเรียบเรียบแบบนี้นะคะ ลวดลายของเขานะคะ จะเป็นแบบว่า เป็นผ้านะคะ สวยงามนะคะ สัมผัสแบบว่าลื่นๆนะคะ คุณพี่เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยนะสำหรับเบาะผ้าสำหรับเบาะหนังคันนี้นะคะ แล้วก็นะ ด้านหลังนะคะ เช่นกันนะ ด้านหลังผู้โดยสารจะมาในรูปแบบของเบาะหนังเช่นกันเลยนะ สีดำเรียบเงาแบบนี้เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยทีเดียวนะสำหรับน้องคันนี้ มาดูในส่วนของด้านบนเพดานตรงนี้เลยนะ คุณพี่สังเกตเห็นอะไรไหมคะ มันเรียบเงาแบบนี้ไม่มีแบบว่ารอยยนรอยยันต่างๆนานาไม่มีให้เห็นเลยนะ เรียบเงาสวยๆเดิมๆเดิมๆของโรงงานเลยนะ ก็อย่างที่บอกนะคะ น้องคันนี้นะ เลขไมล์เพียงแค่20,000กิโลเท่านั้นนะ เลขไมล์เพียงแค่20,000กิโลเท่านั้นนะ ปี 21 นะ คันนี้ปี 21 เลขไมล์เพียงแค่ 20,000กิโลนะคะ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยทีเดียวนะ กระจกรอบคันติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะ มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะสำหรับน้องคันนี้นะสี สภาพโดยรวมนะคะ รอบคันไม่มีริ้วรอยใด ๆ ให้เห็นเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยช้ำต่างๆ นานารอยลักยงรอยลักยิงต่างๆ ก็ไม่มีให้เห็นนะ เรียบๆแบบนี้เลยนะ ไฟกระจก ด้านหลังนะคะ ไม่มีว่ารอยแตกรอยร้าวต่างๆนะคะ เรียบๆเงาๆแบบนี้เลยนะ เดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะ คุณพี่ซื้อไปนะคะ ถ้าเจอว่ามีประสบอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำหรือเจอว่ารถคันนี้นะคะ ผ่านการน้ำท่วมมาคุณพี่เอามาคืนฟ้าได้เลยนะ ฟ้ายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะสำหรับน้องคันนี้นะคะ ล้อคันนี้นะคะ จะได้ล้อแม็กนะคะ ยางปี 21 นะ สัปดาห์ที่ 9 ยาง 21 โอ้โห เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ สภาพคือยังแบบยังสมบูรณ์เลยนะคะ เอาไปใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งเลยนะสำหรับน้องคันนี้นะคะ สวยงามแบบนี้เลย สีสวยเดิมนะคะ ไม่มีการพ่นสีไม่มีการสลับปรับเปลี่ยนใดๆอย่างแน่นอนนะ สภาพคัดเกรด A ให้ทุกคันเลยนะ พี่ท่านไหนนะคะ สนใจมาจับมาจองกันได้นะ มีอยู่คันเดียวนะ เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะ ปี 21 นะ มาจับมาจองกันได้มาหาฟ้าได้ที่ร้านนะคะ มีนบุรีซอย 20 ขออภัยค่ะ มีนบุรีเสรีไทย 68 แยก1เข้ามาภายในซอยได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกหลากหลายเลย มีให้เลือกมากกว่า 400 คันเลยทีเดียวนะคะ มาจับมาจองกันได้ สุดท้ายนี้หากฟ้าพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะ ฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ